สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษทุกท่านค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาดูดวงภาพรวมแบบจัดเต็มค่ะ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะคะ ชาวราศีเมษเนี่ย การงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ชาวราศีเมษเนี่ยปกติเป็น เอ่อ คนที่มีความคิดที่ทันสมัยนะคะ มักจะทันกระแสตามเรื่องสื่อเทคโนโลยี เก่งในเรื่องของ การค้าการขาย อย่างเช่นอาชีพเซลล์ งานขายทุกชนิด แล้วก็ยังมีทักษะในการเรียนรู้ได้ดีเกี่ยวกับ เอ่อ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยอะค่ะ งานออนไลน์เทคโนโลยีอะไรที่มันมาใหม่อยู่เสมอ ต้องพัฒนาต้องปรับตัวอย่างเงี้ย สามารถเรียนรู้ได้ไวค่ะ ทำได้ดีค่ะ แต่ก็มีหลายครั้งที่มักจะมีความรู้สึกหวั่นไหว หรือขาดความเชื่อมั่น เขาเรียกว่าเป็น เอ่อ เป็นความหวั่นไหวที่อยู่บนพื้นฐานของความสำเร็จอะค่ะ มีชัยชนะมีความสำเร็จ แต่ก็อาจจะมีบ้างที่แบบว่า เอ่อ ทำ ทำให้รู้สึกแบบขาดความเชื่อมั่นไปบ้างบางครั้ง เพราะว่าจะต้องพบเจอกับสถานการณ์ที่มันทำให้แบบรู้สึกอึดอัดกดดัน หรือว่ามีบททดสอบมาตลอด มีเรื่องที่เราจะต้องแบบปรับตัวให้ทัน มีเรื่องที่เราจะต้องพัฒนาความรู้อยู่ตลอด เอ่อ ถ้า ถ้าเปรียบไปแล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่า เป็น เป็นข้อดีมากกว่าข้อเสียค่ะ มัน มันทำให้คุณน่ะ แข็งแกร่ง มันทำให้คุณน่ะเรียนรู้ได้ไว มันทำให้คุณมีความชินกับการ การที่จะต้องแบบพัฒนาความรู้อยู่เสมอ เดินทางไปเรื่อยๆ ติดต่อประสานงานตลอด มีการเจรจา อ่า ประชาสัมพันธ์ หรือว่า อ่า การได้พบปะผู้คนตลอดอย่างเงี้ย คุณจะมีความสุขกับการเดินทางท่องเที่ยว การได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ คุณไม่ชอบอยู่กับที่ แล้วก็เป็นคนที่สามารถปรับตัวได้ไว ปรับตัวได้ดีกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ไพ่เทพธิดาพระจันทร์ขึ้นเป็นใบแรกนะ ในปี ในปี หกสี่ เนี้ยค่ะ เป็นปีแห่งการเฉลิมฉลอง เป็นปีแห่งความสำเร็จค่ะ โดยเฉพาะการที่คุณเนี่ยได้เข้ามาบุกเบิกงานที่ งานที่คุณได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ ได้ใช้จินตนาการ มีอิสระทางด้านความคิด เอ่อ โดดเด่นอย่างเช่นอาชีพงานที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงาม งานที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงทุกชนิด เครื่องดื่ม อาหารการกิน เสื้อผ้าหน้าผม ร้านดอกไม้ เอ่อ เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง หลากหลายอาชีพค่ะ ไพ่พระแม่คงคานะคะ ยัง ยังโดดเด่นในเรื่องของเทคโนโลยีอีกด้วยเช่นเดียวกันค่ะ คือพระแม่คงคาเนี่ยแทนในเรื่องของอาชีพการงานเนี่ยจะเป็นคนที่ มาก เขาเรียกว่า มี มีความคิดที่แบบล้ำยุคล้ำสมัยอะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ทันยุคทันสมัยนะ คือมองการไกลอะ มองล้ำหน้าเขาอะ มองในสิ่งที่คนอื่นยังมองไม่เห็น แล้วสิ่งที่คุณคาดการไว้อะ มันก็สามารถประสบความสำเร็จได้อย่างไม่เกินจริงอะค่ะ เรียกว่ามองไปเผื่ออนาคตอะ แล้วเรื่องนั้นก็เกิดขึ้นจริงอะค่ะ มันมาจากทักษะการเรียนรู้ มันมาจากประสบการณ์ แล้วก็มาจากการ การได้เป็นตัวของตัวเองอะค่ะ ได้ใช้ความคิดที่อิสระอะค่ะ ไพ่พระแม่อุมานะคะ คือคุณค่อนข้างที่จะแบบบุกบู๊ลุยอะค่ะ ไม่ย่อท้อ ไม่กลัวความยาก ไม่กลัวความลำบาก ลุยได้ทุกรูปแบบ แล้วก็ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เพื่อให้งานนั้นๆนะคะ ประสบความสำเร็จ ในเรื่องการงานนะคะ ก็จะขอสรุปว่าในปี หกสี่ เนี้ยค่ะ เป็นปีแห่งความสำเร็จแห่งการเฉลิมฉลอง อาชีพการงานที่เหมาะสมเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นงานที่คุณมีความชำนาญเฉพาะด้าน มีประสบการณ์มามากแล้วพอสมควร ทำแล้วรู้สึกว่าคุณน่ะมีความสุข มีใจรักที่จะทำจริงๆ แล้วรอบเนี้ย คุณก็มีความมุ่งมั่น ถ้าที่ผ่านมายังไม่ได้ออกตัวยังไม่ได้ลุย คือในปีหน้าเนี้ยคุณลุยแน่ สำเร็จแน่ หรือหลายคนอาจจะลุยไปแล้ว แล้วก็ความสำเร็จเริ่ม เริ่ม เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นแล้วนะคะ คือ อ่า มันเป็นความสำเร็จที่มาพร้อมกับความสุขค่ะ แล้วก็ความสำเร็จเนี่ยไม่ ไม่ได้มาแบบง่ายๆ ก็ต้องเหนื่อยมาก่อนพอสมควร แต่ว่าเหนื่อยแล้วสำเร็จ เหนื่อยแล้วมีโอกาสที่จะแบบได้รับชื่อเสียงไปในทางที่ดี เป็นที่ยอมรับ โดยเฉพาะในเรื่องของความใจกว้างดุจแม่น้ำ เป็นคนที่แบบซื่อสัตย์จริงใจอ่ะ เป็นคนจิตใจดี แล้วก็เป็นคนที่แบบตรงไปตรงมาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่สำคัญคือเป็นคนที่มี มีบุคลิกที่นุ่มนวล น่ารัก ร่าเริง สดใส จริงใจ ตรงนี้ค่ะคือเสน่ห์ ถ้าใครเป็นผู้หญิงนะคะ ชาวราศีเมษนะ ความโดดเด่นหรือความโชคดีคูณสองค่ะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายในเรื่องของความรักนะ หมายถึงการได้เจอผู้หญิงลักษณะนี้ค่ะ หรืออาจจะเป็น เขาเรียกว่า คือมีโอกาสที่จะได้เจอผู้หญิงเนี่ยที่เก่งลักษณะนี้นะ มีบุคลิกอ่อนโยนน่ารักลักษณะเนี้ยเข้ามาในชีวิต หรือมีคู่ครองที่ ที่ ที่สวยเก่งจิตใจดี อ่า มา มา ทำให้แบบ ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นไปด้วยอะค่ะ อ่า คือถ้าคุณเป็นผู้ชายอะ ภาพรวมอะ โดดเด่นในเรื่องของความคิดที่ทันสมัย อืม การลงมือทำแล้วประสบความสำเร็จ แล้วก็มีอิสระทางด้านความคิด มีอิสระในสิ่งที่ที่คุณเลือก มีความสุขที่ได้ทำ ส่วนด้านการเงินนะคะ ด้านการเงินเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าบริหารจัดการการเงินได้เป็นอย่างดี ถือว่ามีรายได้ที่ดีนะ โดยเฉพาะรายได้จากการค้าการขายนะคะ หรือว่าการเจรจาติดต่อประสานงาน แต่ว่าถ้าถ้าคุณนะคะ ใจดีมากจนเกินไปอะค่ะ หรือว่าไม่รู้จักบริหารการเงินให้มันเข้าที่เข้าทางอะ ไพ่พระแม่คงคาเนี่ย คือเห็นเห็นใครเดือดร้อนไม่ได้ค่ะ ยิ่งมาติดกันกับไพ่เทพธิดาพระจันทร์เนี่ย ใจกว้างดุจแม่น้ำ ใจดีมาก ช่วยเหลือเขาแล้วไม่คาดหวังสิ่งตอบแทน เป็นผู้ให้อย่างไม่มีประมาณนะคะ คือเห็นเห็นเพื่อนลำบาก เห็นเพื่อนเดือดร้อนเนี่ยอดช่วยเหลือไม่ได้ แต่พอช่วยไปแล้วมักจะไม่ค่อยได้คืนค่ะ หรือบางทีไปเซ็นค้ำประกันให้เขาก็ต้องไปรับผิดชอบแทนเขาจะเป็นลักษณะนั้น หรือบางทีเนี่ยถ้าในเรื่องของการลงทุนเนี่ยค่ะ คือเป็นคนที่แบบใจใหญ่กล้าลงทุนน่ะ แล้วถ้าคุณมีความสุขุมรอบคอบนะ คือคือแบบคิดวิเคราะห์มาแล้วเป็นอย่างดีอะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงเกินไป โอกาสผิดพลาดก็ตามมา นั่นก็หมายความว่ามีโอกาสสูญเสียเงินก้อนใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นในชุดนี้การเงินถือว่าโชคดีในเรื่องของการเป็นคนที่หาเงินเก่งทันกระแส โดยเฉพาะถ้าใครบุกเบิกการตลาดออนไลน์นะคะ ในในปีหกสี่เนี่ย ความสำเร็จของคุณเนี่ยมีรอคุณอยู่ชัดเจน มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ มีการเงินที่ดีขึ้น มียอดขายที่ดีขึ้น มีคนรู้จักมากขึ้น เป็นไปในทิศทางที่ดี อ่าถ้าคุณสามารถบริหารจัดการการเงินของคุณได้เป็นอย่างดีอะค่ะ ถือว่า เป็นการเริ่มต้นที่ดีในเรื่องของการเงิน ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินค่ะ สามารถเก็บเงินได้เป็นอย่างดีค่ะ ก็อย่าใจอ่อนแล้วกันนะคะ ถ้าจะช่วยเหลือใครก็ช่วยแบบพอประมาณค่ะ ในชุดนี้ไม่ควรเซ็นค้ำประกันให้ใครหรือให้ใครหยิบยืมนะ เพราะว่าให้ไปแล้วอาจจะไม่ได้คืนค่ะ หรือถ้าเขาเดือดร้อนหนักคุณอาจจะนอกจากจะยกให้เขาแล้วไปช่วยเขาเพิ่มด้วย เพราะคุณเป็นคนที่แบบจิตใจดีอ่ะ ชุดเนี้ย มีเมตตาสูงค่ะ ใจดีมาก แล้วก็ไม่ค่อยได้นึกถึง ไม่ได้นึกถึงตัวเองสักเท่าไหร่ อ่า จะรักคนรอบข้างค่ะ เป็นคนใจดีห่วง ห่วงคนรอบข้างเสมอค่ะ อืม ก็ ก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ ผู้ให้ย่อมได้รับอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าให้เขาไปแล้วเนี่ย กลับมาทุกข์ใจภายหลังเนี่ย แปลว่าให้ เขาเรียกว่าให้ผิดที่ทำดีผิดคนนะคะ อืม การให้ที่ถูกต้องอ่ะมันต้องมีความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของความรัก เอ่อ มีโอกาสที่จะมีข่าวดีในเรื่องของความรักค่ะ ถ้าคนโสดสนิทเลยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคู่รักที่ถูกใจ แต่ว่าตัวคุณเองอ่ะเหมือนเป็นคนที่แบบขี้กลัวนิดๆอะค่ะ ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจในเรื่องของความรัก ขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง แต่เป็นคนที่มีเสน่ห์ล้นค่ะ มีบุคลิกที่อ่อนโยนน่ารัก คือพระแม่อุมาเนี่ย คุณดูร่าเริงสดใส นุ่มนวล อ่อนโยน ถึงคุณจะเป็นผู้ชายคุณก็มีบุคลิกที่น่ารัก คือแบบเป็นคนมีเสน่ห์อะ มีเสน่ห์แบบผู้ชายแบบซอฟต์ๆอะค่ะ ไม่ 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 ไม่ได้ดูแบบแข็งกร้าวอะไรอย่างเงี้ย เป็นบุคลิกของคนใจดีอะ อ่า ใครอยู่ใกล้ก็รู้สึกอบอุ่นอะ รู้สึก อ่า อารมณ์ดีตามไปด้วยอะ แต่ไพ่พระแม่อุมาค่ะ บทที่คุณจะเข้มอะ หรือเวลาที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณเชื่อมั่นในตัวเองสูงเงี้ยค่ะ เอ่อ คือในเรื่องของ ของเสน่ห์อะค่ะ มัน มันมีติดตัวคุณอยู่แล้วแหละ แต่ว่าในเรื่องของการตัดสินใจอะค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณน่ะเชื่อมั่นในตัวเองสูงจนเกินไป แล้วใช้ความรู้สึกอยู่เหนือเหตุผล ในเรื่องของความรักนะ โอกาสผิดพลาดก็ตามมาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าไพ่พระแม่คงคาค่ะ ในเรื่องของความรักก็ใกล้เคียงกับพระแม่อุมา คือจริงๆแล้วเป็นคนที่รักยากนะ รักยาก แต่ถ้าถูกใจแล้วรักละ รักแล้วรักเลย ไม่ ไม่คิดเยอะ ไม่วิเคราะห์เยอะ ใช้ความรู้สึกเป็นหลัก แต่ถ้าไม่ถูกใจไม่ชอบต่อให้ดีแค่ไหน คุณสมบัติดีเลิศดีพร้อมก็ไม่สน เพราะปกติเป็นคนที่ทำงานเก่ง หาเงินเก่ง มีความสุขกับการใช้ชีวิต ไม่ ไม่ได้แคร์หรือว่าคาดหวังที่จะได้แบบต้องไปพึ่งพาใครอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นที่พึ่งของตัวเองอ่ะ พระแม่อุมาคือเก่งอ่ะ เก่งหาเงินเก่ง ทำงานเก่งอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นในรูปแบบของความรักคือ ความรู้สึกถูกใจเป็นหลัก เหตุผลตามมาทีหลังค่ะ แต่ว่าเทพธิดาพระจันทร์นะ ถ้า ถ้าคุณไม่รีบร้อนจนเกินไปอะค่ะ ใช้เวลาคบหาดูใจกันแบบเป็นเพื่อนกันไปก่อน พูดคุยกันไปก่อน ศึกษาดูใจกันไปก่อน จนคุณมีความรู้สึกว่ามั่นใจจริงๆว่าเขาหรือเธอคนนั้นน่ะ เหมาะจะเป็นคู่ที่แท้จริงอะ ใน ในปีหน้านี้ค่ะ มีโอกาสที่จะมีความสุขสมหวัง ได้เจอคู่รักที่เหมาะสม ได้เจอคนที่รู้ใจ ได้เจอคนที่เข้าใจ แล้วก็ได้เจอคนที่แบบ เขาเรียกว่าคน คนเก่งแล้วก็มั่นคงอะค่ะ อ่า คือถ้าเป็นผู้หญิงก็ผู้หญิงเก่งอะ ถ้าได้เจอผู้ชายก็ผู้ชายที่มีความเป็นผู้นำอะค่ะ มีความเป็นผู้นำแล้วก็มีจิตใจมั่นคง ได้เจอความรักที่มั่นคงค่ะ อ่า สำหรับคนที่คบหาดูใจกันอยู่แล้วนะคะ อาจจะมีข่าวดีค่ะ อาจจะมีการพูดคุยกันหรือว่าปรึกษากันในเรื่องของการพัฒนาจากคู่รักไปสู่ครอบครัว แต่ถ้าคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วอะค่ะ แต่งงานมีลูกแล้วเนี่ย คุณเป็นคนที่จิตใจละเอียดอ่อนมากค่ะ ดูแลเอาใจใส่ครอบครัวของคุณเป็นอย่างดี ค่อนข้างที่จะขยันทำงานหนัก แล้วก็แต่ว่าเขาเรียกว่าทำงานหนักเพื่อคนที่คุณรักและครอบครัวค่ะ ทำให้ครอบครัวเนี่ยมีความสุข มีความอบอุ่น เทพธิดาพระจันทร์นี่คือใส่ใจรายละเอียดคนรอบข้างค่ะ พระแม่คงคาเนี่ยคือ จิตใจดีอะค่ะ กับครอบครัวก็คือค่อนข้างที่จะแบบดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีอะค่ะ ทำให้ครอบครัวของคุณเนี่ยมันเติมเต็มเป็นครอบครัวที่มีความสุข มีความเอื้ออาทรต่อกัน ดูแลเอาใจใส่กันค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับชาว ราศีเมษนะคะ ข้อควรระวังก็จะเป็นเรื่องของการเดินทางบนท้องถนน อย่าใจร้อนอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ หรือว่าอากาศเปลี่ยน ภูมิแพ้ไข้หวัด เป็นเพียงข้อควรระวังเล็กๆน้อยๆค่ะ ไม่ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่แบบต้องน่ากังวลใจมากมายค่ะ ก็วันนี้คงต้องขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ หรือถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ หรือเรียนไพ่ยิปซีออนไลน์กับอาจารย์ก็ติดต่อทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ ที่ปกคลิปด้านหน้านี้ได้ค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ใครเข้ามาใหม่กดติดตามไว้ได้เลยนะ เพราะว่าจะมีการอัปเดตคลิปดีๆทุกอาทิตย์ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ อาจารย์สาธกาพรหมญาณค่ะ ไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ